สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามารีวิวกล้วยเถื่อนนะครับหรือที่บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะอันไหนเป็นกล้วยเสือพรานอันไหนคือเสือพรานเถื่อนหรือกล้วยป่านะครับอันนี้บอกเลยครับว่าอันนี้คือกล้วย เถื่อนหรือกล้วยเสือเสือพรานป่าครับเราจะมาดูลักษณะนะครับว่าเป็นยังไงนี่นะครับ ลักษณะของหลังใบนะครับ หลังใบก็จะมีลายเหมือนกันนะครับมีลวดลายเหมือนกัน แบบนี้เลยนะครับ แต่นะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นเสือพรานตัวที่เขากำลังนิยมนะครับถ้าเป็นเสือพรานแท้ที่ไม่ใช่กล้วยป่านะครับตัวก้านตัวนี้นะครับที่เป็นแนวร่องนี้ครับก็จะมีสีแดงสีเลือดหมูนะครับ ลงมาถึงตัวก้านใบตรงนี้เลย ข้างหลังนี่ครับ ข้างหลังอันนี้เป็นสีขาวนวลเลยนะครับแต่ในความเป็นจริงก็อาจจะเป็นสี สีเลือดหมูได้เหมือนกันแต่ว่าสีก็จะบางกว่านะครับสีก็จะเป็นสีเลือดหมูอ่อนๆนะครับ แล้วก็ ตัวลำต้นครับตัวก้านใบตรงนี้เห็นไหมครับนี่ก็จะมีสีเหมือนสีเลือดหมูอ่อนๆเห็นไหมครับนี่ตัวก้านก็จะเป็นสีเลือดหมูเหมือนกันแต่อันนี้ถือว่าอ่อนมากนะครับไม่ได้เป็นสีเข้มถ้าเป็นตัวเสือพรานที่เขานิยมกันเนี่ยมันข้างหลังใบนะครับจะเป็นสีเลือดหมูเข้มรวมมาถึงต้นเนี่ยครับ มาจนถึงต้นนี้เลยเนาะก็จะเป็นสีเลือดหมูเหมือนกันที่สำคัญเลยนะครับถ้าเป็นกล้วยป่านะครับพอมันเป็นใบล่างๆแล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะไม่มีลายละลายมันก็จะจางหายไปเห็นไหมครับถ้าเปรียบเทียบกันอ่าเดี๋ยวให้ดูด้านนี้นะครับ ใบที่ออกมาใหม่เลยนี่เห็นไหมครับ ใบที่ออกมาใหม่ๆก็จะมี ลาย ที่เรียกว่าลายลายพรางนะครับนี่เห็นไหมครับแต่พอเป็นใบที่ออกมา นานแล้วเห็นไหมครับลายหายไปหมดเลยไม่มีเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมนะ นี่แหละครับอันนี้คือต้นนี้คือ กล้วยเถื่อนหรือว่ากล้วย เสือพรานหรือกล้วยป่านะครับกล้วยเสือพรานป่านะไม่ใช่ตัวที่เขานิยมกันแต่ถ้าสำหรับคนที่อยากจะมีกล้วย ราคาไม่สูงแล้วก็มีลวดลายให้พอได้ดูแปลกตานะครับก็ก็ถือว่า ถือว่ามีมีได้นะครับต้นหนึ่งก็ไม่แพงครับอยู่ในราคาแค่ หลักไม่เกินร้อยหรือที่เห็นมีหลายคนขายก็มีสี่ต้นร้อยห้าต้นสองร้อยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับก็ แนะนำว่าให้ดูข้อแตกต่างตรงนี้เนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังใบจะเหมือนกันนะครับ แต่ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ใต้ใบนะครับ จะมีสีเลือดหมูเข้มนะครับแล้วก็ตัวก้านใบก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูเหมือนกัน รวมมาถึงลำต้นนี่เลยนะครับก็จะเป็นสี แดงเหมือนกันแต่กล้วยป่านะครับจะต่างกันคือต้นจะเป็นสีเขียวก้านใบก็มีสีเขียวหรือถ้าจะแดงก็แดง เล็กน้อยเท่านั้นนะครับประมาณนี้เนาะก็ฝากให้เพื่อนๆได้สังเกตกันนะครับเพื่อที่จะได้ อ่าไม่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 ถูกหลอกแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะได้อ่า ได้ของตามที่ตัวเองต้องการเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ